สวัสดีชาวลีโอที่อยู่ที่ร้าน Blur ในตอนนี้กำลังมันส์กันอยู่ใช่ไหมล่ะ แต่ช่วงเวลาต่อจากนี้ ขอให้ทุกคนหยิบมือถือขึ้นมา เพราะเราจะมาเปลี่ยนค่ำคืนธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นค่ำคืนที่มันส์กว่าเดิม พร้อมรับความมันส์กันหรือยัง พร้อมมันส์กันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่งาน LEO Red Night Exclusive Party
ส่งเสียงให้ Tilly Birds หน่อยนะ ช่วงต่อไปจะเศร้านิดนึงนะครับ เมื่อกี้เปียกเหงื่อไปแล้วต่อไปอาจจะเปียกน้ำตาแทนนะครับ
ไม่เคยจางหายไปเหมือนน้ำไม่เคยจางหายแม้นานเท่าไรฉันรอเธอได้เสมอ
Surprise มาก แล้วจริงๆแล้วอ่ะคือชอบ Tilly Birds อยู่แล้ว สนุกมากค่ะ อยากให้ทางลีโอนะคะ จัดคอนเสิร์ตแบบนี้อีกเรื่อยๆเลยค่ะ
ไม่คิดว่าจะมา เพราะว่าแบบติดตามมานานมากเลยเอาจริง
กรี๊ดแตกเลยแบบเสียงแหบไปเลยว่าแบบเฮ้ยเขามาจริงเหรอวะใช่เหรอวะพอแบบเขาเดินออกมากรี๊ดดังมากดังกว่าเพื่อนอีกอะ
Surprise จริงๆ Surprise มากเพราะว่าวันนี้ได้เจอครั้งแรกเป็นครั้งแรกที่เจอ Tilly Birds ร้องสด
ไม่รู้เลยพี่แบบตื่นเต้นจริงๆไม่คิดว่าจะมา
ใช่ค่ะ ขอบคุณที่จัดงานมาวันนี้แล้วแบบทำให้พวกเราตื่นเต้นการ Surprise ได้ขนาดนี้
ใช่
ขอบคุณทาง LEO นะครับ ที่มาให้พวกเราไป Surprise กับ LEO Red Night Exclusive Party นะครับครั้งหน้าจะเป็นศิลปินคนไหนและที่ไหน อย่าลืมติดตามทาง LEO ครับ